สวัสดีครับพี่เฉลิมพรอุปรีนะครับผมชื่อเล่นชื่อพี่โจอี้นะครับตอนนี้เป็น manager ห้องปฏิบัติการนะครับของโรงพยาบาลเวิลด์เมดิคอลนะครับผมประสบการณ์ที่ดีจากคณะเทคนิคการแพทย์นะครับที่พี่ได้รับเลยอันดับแรกก็คือความรู้เนาะที่สองก็คือประสบการณ์จากการทำกิจกรรมต่างๆที่พี่ได้เนาะทำให้พี่อ่ะมีประสบการณ์จากการทำกิจกรรมเพื่อที่จะไปใช้ในการทำงานปัจจุบันให้เป็นระบบระเบียบนะครับผมแนวคิดที่พี่มีเลยพี่ไม่ว่าจะหน้าที่รับผิดชอบหรือ งานต่างๆที่พี่คิดนะครับพี่จะทำงานแบบ professional นะครับก็คือแบบมืออาชีพเท่านั้นเราจะไม่ทำงานแบบมือสมัครเล่นนะครับไม่ว่าจะเราจะรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นถ้าเราทำงานแบบมืออาชีพมันจะออกมาได้ perfect ที่สุดครับฝากถึงน้องๆที่ กำลังศึกษาอยู่นะครับว่าการเรียนเป็นการเริ่มต้นของการใช้ชีวิตนะครับอยากให้น้องๆเก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์ต่างๆนะครับจากการทำกิจกรรมต่างๆนะครับเพื่อที่จะไปเผชิญกับการใช้ชีวิตจริงจากการทำงานนะครับแล้วก็น้องที่กำลังจะเข้ามานะครับอาจจะเคยได้ยินว่าเราเป็นคณะที่ปิดทองหลังพระนะครับบอกได้เลยว่าถ้าขาดคณะของเราไปนะครับเทคนิคการแพทย์นะครับหมอก็ลำบากที่จะวินิจฉัยโรคต่างๆออกมาได้อย่างแม่นยำนะครับผม